ที่รับ ผ้าไตร นะครับเครื่องประมงคลนะครับ
คุณให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัด เนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัดนี้พร้อมแล้ว ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการ และท่านผู้บังคับการ ได้ขึ้นสู่เวทีและยืนด้านหลังแท่นพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
นทีศรี รักษาราชการแทน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม ท่านรองผู้บัญชาการ ผู้บังคับบัญชา และผู้เข้าร่วมพิธี กับผมพันตำรวจเอกสาโรจน์ ติรกิจพาณิชย์ ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการสามกองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสาม ขอนำเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการมอบโล่และประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงาน และข้าราชการตำรวจที่มีผลงานปฏิบัติดีเด่นดังนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคสาม ได้มุ่งมั่นที่จะพัฒนางานในหน้าที่ความรับผิดชอบให้ประสบผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพบรรลุวัตถุประสงค์และทันต่อเหตุการณ์ของโลกในยุคปัจจุบัน ที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นตำรวจทุกนายต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละอย่างแท้จริง เพื่อความสงบสุขและความพึงพอใจสูงสุดให้กับประชาชน การสร้างแรงจูงใจและขวัญกำลังใจถือเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้ภารกิจที่กล่าวมาทั้งหมดสัมฤทธิ์ผลเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่มุ่งหวังไว้ ตำรวจภูธรภาคสามจึงได้จัดให้มีพิธีมอบโล่และประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงานและข้าราชการตำรวจที่มีผลงานปฏิบัติดีเด่นในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับพิธีวันตำรวจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตำรวจภูธรภาคสามได้จัดพิธีมอบโล่และประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงานและข้าราชการตำรวจที่มีผลงานปฏิบัติดีเด่นในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รางวัลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน สามสิบเอ็ด รางวัล รางวัลของตำรวจภูธรภาคสามจำนวน สิบสี่ รางวัล รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า รางวัล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการและข้าราชการตำรวจกราบผมขอเรียนเชิญ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามประธานในพิธี ขึ้นด้านบนเวทีและได้โปรดกรุณาเป็นประธานในพิธีมอบโล่และประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจต่อไปครับ
นะครับท่านได้มาเป็นจำนวนมากจริงๆนะครับ
เนื่องในโอกาสวันตำรวจได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาดี ความระลึกถึงและความห่วงใย มายังเพื่อนข้าราชการตำรวจและครอบครัวด้วยความจริงใจ วันตำรวจเป็นวันสำคัญยิ่งที่ข้าราชการตำรวจทุกนายควรได้หวนระลึกถึงภาระหน้าที่อันทรงเกียรติ ทั้งการพิทักษ์รักษาความสงบเรียบร้อยและเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศตลอดจนการอำนวยความผาสุกและความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าราชการตำรวจทุกนายต่างได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละอุทิศตนเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุข แม้บางครั้งต้องเสี่ยงกับพยันตราย จนต้องเอาชีวิตเข้าแลกก็ไม่ได้ท้อเกรงกลัวด้วยจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจมืออาชีพควรค่าแก่ความภาคภูมิ เป็นอย่างยิ่งในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมจึงขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอให้เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกนายได้ยึดมั่นในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มีจิตใจที่แน่วแน่สำนึกในหน้าที่ตั้งมั่นในความถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมเป็นพื้นฐานถือประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักสำคัญ รวมทั้งเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติเป็นองค์กรปราบปรามอาชญากรรมและบังคับใช้กฎหมาย ในระดับมาตรฐานสากลเป็นที่ ที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาสุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้เพื่อนข้าราชการตำรวจและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงและสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนา ต้องการ ผู้กำกับการหัวหน้าสถานีแล้วก็เพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับท่าน พลตำรวจโทสุภสมเนียมท้วมนะครับให้เป็นเป็นประธานในพิธีวันตำรวจในวันนี้นะครับซึ่งจริงๆท่านก็อยากจะมาเป็นประธานในวันตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแต่เมื่อท่านติดภารกิจที่จะต้องไปร่วมงาน ในพิธีวันตำรวจที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสัมภาจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็จะต้อง เตรียมตัวเดินทางไปเข้าเวร ราชรักนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับก็เลยมอบหมายให้ผมมานะครับวันนี้ก็คง มีความยินดีนะครับกับข้าราชการตำรวจนะครับที่ ได้รับมอบรางวัลดีเด่นต่างๆนะครับทั้งการรับมอบโล่นะครับและประกาศเกียรติคุณนะครับสำหรับข้าราชการตำรวจที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นนะครับในระดับสถานี นะครับรวมทั้งข้าราชการตำรวจนะครับเนื่องในวันตำรวจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับตำรวจภาคสามก็ได้นำนโยบายของรัฐบาลและก็ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมาใช้เป็นกรอบในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานให้กับหน่วยงานในสังกัดนะครับอย่างจริงจังและต่อเนื่องตลอดมานะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับข้าราชการตำรวจในพื้นที่ภาคสามเราก็ได้ปฏิบัติหน้าที่สนองนโยบายนะครับจนการปฏิบัติงานนั้นมีผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมนะครับชัดเจนเกิดประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลสูงสุดนะครับทำให้เป็นที่ยอมรับแก่หน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นนะครับตำรวจภูธรภาคสามก็เลยจัดให้มีพิธีรับพิธีมอบโล่และประกาศเกียรติคุณให้ข้าราชการตำรวจทุกท่านที่อยู่หน้าที่นี้นะครับที่มีผลการปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นนะครับก็ในวันนี้ก็คงจะขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ข้าราชการตำรวจทุกนายนะครับที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทนะครับแล้วก็สร้างคุณคุณงามความดีคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคสามอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปนะครับพวกเราทุกคนคงจะต้องมาร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่นะครับเพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ ประเทศชาตินะครับประชาชนตลอดจนสังคมนะครับแล้วก็ขอให้ผู้ที่รับรางวัลนะครับทุกท่านจงรักษาความดีอันนี้ไว้นะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวเองและวงศ์ตระกูลตลอดไปนะครับเกียรติทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญสำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทั้งในส่วนตัวและในหน้าที่ราชการโดยทั่วกันเทอญขอบคุณครับ
กำลังพล